เอาวิดีโอ
วิดีโอเลยให้วิดีโอเลย
ว่าไปไหมแล้วตอนนี้ผมอยู่ ว่า
ได้กลับจะกลับแล้วนะครับผมแล้วก็ขอบคุณมากสำหรับน้องส้มนะครับที่ ให้รถเข็นเนาะรถเข็นนี้ก็จะ ถ้า จะไปบริจาคอีกต่อไปถ้ามีประโยชน์ ในภายภาคหน้าเนาะ สำหรับวันนี้ผมก็จะขอลาไปก่อนนะครับผมแล้วก็ จะปิกบ้านก่อนนะครับ โอเคครับผม โอเค เดี๋ยวเลี้ยวรถกันนะ
อ้าวขี่ไป ไปได้ไหมเนี่ย ลุ้นนำจัง
ไปได้ <laughs> เรากลับ
เลี้ยวรถเลี้ยวรถเลี้ยวรถ
เอาแล้ว
มันจะล่วงไหมอ่ะ
ไม่ร่วงหรอกมันล็อกหมดแล้วล้อมัน
น้องเดียวก็บลอค่าเลยครับผม วันนี้ผมจะพาท่านผู้ชมมาเที่ยว ดงตาลครับผมดงตาล เนาะ เดี๋ยวผมจะให้ดูเบื้องหน้าของผมครับผม น้องเดียวบลอผมเลย นี่ครับหลังจาก ผมและก็น้องเดียวได้กลับจากระยองครับ เนาะ กจากระยอง งานเสร็จครับผมก็ได้มา หาสถานที่พักผ่อนหย่อนใจครับ จากโมงแล้วบายยังแล้ว
ฮะ
บายยังแล้ว กี่โมงแล้วบายยังแล้ว
4:57
4:57
20 นาทีแล้วกันไป
โอเคโอเค20 นาที ครับกาอีก20 นาทีครับผมวันนี้ผมก็ได้มาทำธุระแล้วก็ นะครับผม ได้มาทำธุระแล้วก็ ที่ ลมสักครับน้องเดียวเป็นคนมาเนาะวันนี้จะไป เรือบาทของแฟนเดียวนะครับผมนะ ซึ่ง เนาะจะไปทำธุระแป๊บหนึ่งครับผมแล้วก็มาแวะดงตาลกันครับผม ต้องอยู่นี่สักพักก่อนครับผม กับบรรยากาศร่มรื่นครับใครที่อยู่ลมสักได้ดูคลิปนี้นะครับผมก็มาเที่ยวกันได้ครับดงตาลเปิดแล้ว โรคโควิดจางลงครับดงตาลก็เปิดแล้วครับผมเปิดให้มาเที่ยวกันแล้ว เนาะ มาเที่ยวกันได้ครับผมดงตาลครับผม มาสวีทกันมาจู้จี้กันครับใครมีคู่รัก ก็มาจู้จี้กันครับผม ได้ครับผม ได้กันก็อยู่ดงตาลนี่นะครับผม <laughs> ไปโปรโมทให้เขาเสียชื่อเสียงครับ โอเคครับผมก็ รอเวลาครับผมก็ให้แฟนของน้องเดียวเลิกงานก่อนครับวันนี้ผมจะ มาทำธุระครับมารับรถเข็นครับ รถเข็นซึ่งว่า น้องส้มครับแฟนของน้องเดียวครับได้ บริจาคให้เป็น ให้ผมครับผมก็ไม่ได้ไปใช้เองครับซึ่งว่าเป็นลุงของผมครับ ที่จะเอาไปใช้ครับผมเนาะ น้องส้มก็มีจิตเมตตาครับผม เนาะขอบใจไล่ครับผมขอบใจล่วงหน้าครับผ่านทาง คลิปโซเชียลนี้นะครับผมขอบใจน้องส้มไล่ครับผม เนาะที่เห็นคนป่วย ติดเตียงเนาะลุงของผมก็ เนาะแกก็หลายปีเนาะที่บ่ได้เดินก็ตาแกบอดหนึ่งข้างครับผมเป็นโรคเบาหวานขึ้นตาครับอายุ60เกือบ70แล้วครับผม เอาละครับผมก็ต้องรอสักพักนึงก่อนครับผมก่อนที่ น้องส้มจะเลิกงานครับก็มารอที่ดงตาลครับผม นี่คือสะพานดงตาลครับ ซึ่งใครหลายๆคนก็ มาพักผ่อนหย่อนใจดงตาลแล้วก็เดินมานี่ครับชอบเดินมาตรงนี้ครับผม ครับผมก็ ช่วงที่เรา มาแต่ระยองครับผมก็ได้มาพักผ่อนหย่อนใจเนาะ กับน้องเดียวสถานที่บ้านเกิดเมืองนอน ก็ก่อนที่จะไปวันที่27เดือนสิงหาคมนะครับผมไปตั้งเวทีอีกครับผมไปอีกครั้งครับผมในการ ไปจัดเวทีคอนเสิร์ต ของ คุณลำไยก็ไปจัดมาแล้วครับผมอาร์มชุติมาก็ไปจัดมาแล้วเนตกาแฟก็ไปจัดมาแล้ว แล้วก็ต่อไปก็ คงจะมีศิลปินหลายๆท่านนะครับที่ผมจะไป จัดเวที ให้นักร้องครับผมเนาะ เดี๋ยวผมจะเก็บภาพบรรยากาศนะครับผม ในงานมาให้ดูครับถ้ามีโอกาสนะครับผม ก็เข้ามาชมในคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับผมเนาะเป็นกำลังใจให้ผมครับอย่างต่อเนื่องครับแล้วก็ผู้ติดตามที่ติดตามอยู่ด้วยกันมาครับผมและติดตามผู้ติดตามเก่าและใหม่ครับผมก็ขอบคุณหลายๆครับผมที่เข้ามาติดตามแล้วก็ ชมคลิป ในช่องของคนบ่อทานต่อจากนี้เจ้าทานครับผม เนาะ มีทั้งสาระและก็ชีวิตประจำวันครับผมที่จะนำมาเสนอถ่ายทอดบนลงโซเชียลครับผม ช่วงนี้กะผมกะบ่ได้นำสาระ เรื่องเกี่ยวกับยานยนต์มอเตอร์ไซค์หรือว่าเรื่องเกี่ยวกับวิธีการซ่อมการดัดแปลงก็ยัง ตอนนี้ก็ยังไม่ได้ นำมาเสนอครับผมเนาะก็อดใจรอครับผมแล้วก็เรื่องเกี่ยวกับเผาถ่านครับผมเผาถ่านเนาะ เผาถ่านใครสนใจในการเผาถ่านครับเพื่อเป็นแนวทางในการทำอาชีพครับผมก็อดใจรอสักครู่ครับผมก็ให้กายช่วงหน้าฝนเดือนสิงหานี้ไปก่อนครับผมเนาะเราก็จะได้ดูวิธีการเผาถ่าน หรือขั้นตอนการทำถ่านให้สวยงามออกมาได้ถ่านที่มีคุณภาพครับผมเนาะ ช่วงนี้กดใจรอสักนิดก่อนครับผม ครับผมช่วงนี้ก็ รอแฟนของน้องเดียวเลิกงานครับผมเนาะเราก็จะได้ไปเอารถเข็น ซึ่งแฟนของน้องเดียวครับหรือว่าน้องส้มครับ บริจาคให้ผมครับผมก็ขอบคุณหลายๆไปทางโซเชียลนะครับผมในสื่อโซเชียลแล้วกัน โอเคครับเดี๋ยวผมจะเดินดูรอบๆบริเวณดงตาลไปพลางๆก่อนครับผม
ฉลามคนนี้จะมีแต่ตาหวา
ได้เวลาไปแล้วครับผม
น
ได้เวลาไปแล้ว เบิดเที่ยวเบิดสนุกละ โอ้พอดีเจ้าของเขาไม่อยู่ แฟนของน้องเดี่ยวเขายังไม่เลิกงานครับผมมาก่อนเวลาครับ ผมไม่กล้าเข้าบ้านครับผมเกรงใจเขาครับผม น้องเดี่ยวเขาชินแล้วครับผมเขามาชินละ มาจนชินละ ก็เป็นฟ้าเป็นฝนครับกลัวฝนตกด้วย ถ้าขับรถกลับก็ต้องถ้าตกมาก็ต้องเปียกแน่นอนเลย ระยะทางก็ไกลครับผมบ้านผม เดี๋ยว แหม เกิดมาเป็นคนหูดีนี่ก็ลำบากนะครับผม พูดดังขนาดไหนก็ไม่ได้ยิน น้องเดียว
อะไร เหรอที่ไหนนะเนี่ย
นี่แหละโทรเนี่ยโทรบ้างโทรบ้าง
อ๋อ
ให้รู้หน่อยบอกว่ามารอเรารับรถเข็มเนี่ย
อ๋อพี่อ้อม พี่อ้อมอ่ะ
มาเร็วหน่อยนะกลัวฝนตกอย่างเงี้ย
เออ เออจะมาเอารถสามล้อกันนะ
มาง่ายไหมล่ะ
ไม่เห็น มาเห็นเนี่ย มันรีบไปบ้านขอไปวัดขอ เพราะเราตัวเองมานะก็ได้เห็นนะ ไม่เห็นยาย
ว่าไงน้องเดียว ฮะ เดี๋ยว ว่าไง
เราจะมาดูตลาดทักลงนะ
อยู่ตลาดสะถง
ตลาดนัด
อ๋อซื้อกับข้าวดิ
เขาบอกแล้วกะเวลามา อย่างน้อยก็ต้องครึ่งชั่วโมงถ้าอยู่เข้าอยู่สาขาลำเก่า
อืม
ถ้าขันอยู่สาขาลำสักก็มาเร็วเลยมันจะไกล
อืม <laughs> ตาย
กำลังว่ารถดับอีกที่จริงนะเปิดกล้องโอ้ยเนาะ
<laughs> อันนี้ขอบคุณน้องส้มไว้ล่วงหน้าเลยครับผ่านทางสื่อนะครับผมเนาะ
ฉันรักคนนี้จะมีแต่ความหวัง
ขอบคุณมากๆที่เห็นคนเข้าคนแก่นะครับผม
นะ
ที่เห็นว่ารถเข็นไม่ได้ใช้อะไรแล้วก็ บริจาคให้
ว่าไป
ได้กลับจะกลับแล้วนะครับผมแล้วก็ขอบคุณมากสำหรับน้องส้มนะครับที่ให้รถเข็นเนาะรถเข็นนี้ก็จะ ถ้าจะไปบริจาคอีกต่อไปถ้ามีประโยชน์ในภายภาคหน้าเนาะ สำหรับวันนี้ผมก็จะขอลาไปก่อนนะครับผมแล้วก็ จะปิกบ้านก่อนนะครับ โอเคครับผม โอเค เดี๋ยวเลี้ยวรถกันเนอะ
อ้าวขี่ไป ไปได้ไหมเนี่ย ลุ้นนำจัง
ไปได้แล้วเรากลับ
เลี้ยวรถเลี้ยวรถเลี้ยวรถ
เอาแล้ว
มันจะล่วงไหมอ่ะ
ไม่ร่วงหรอกมันล็อกแล้วล้อมัน
เดี๋ยวสบาย
เออได้อยู่เนาะได้อยู่เนาะ
ล็อก
ได้อยู่ได้อยู่
อ่ะ